สวัสดีครับ TryPlus รีวิววันนี้เราจะมารีวิว microphone กัน microphone ที่เราจะรีวิวนี้เป็น microphone Saramonic Lavalier Mic U3A Saramonic Lavalier Mic U3A เป็น microphone หนีบปกคอเสื้อนะครับเป็นไมค์สายที่มีพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type-C นะครับที่เอาไว้ใช้กับมือถือที่เป็นUSB Type-C เท่านั้นนะครับไม่สามารถ แปลงไปอย่างอื่นได้นะครับยกเว้นจะมีอะแดปเตอร์ตัวแปลงนั่นเองนะครับตัวกล่องก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆหน้าขาวดำแบบนี้นะครับมีโลโก้ยี่ห้อนะครับ Saramonic นะครับ เป็นรูปตัวไมค์นะครับที่เป็นไมค์ U3A นะครับแล้วก็มีพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type-C นะครับแล้วก็ภายในกล่องจะมีตัวอะแดปเตอร์ข้อต่อ 90 องศาไว้เพื่อ ลดการหักของตัวพอร์ตตัวนี้นั่นเองนะครับตัว Lavalier Mic U3 นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะคือมี U3A U3B และ U3C นะครับซึ่งจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับก็คือ U3A จะเป็นไมค์1ตัวแล้วก็พอร์ต Type C 1 อันนะครับมีความยาวสายอยู่ที่ 2 เมตรแต่ถ้าเป็น Lavalier Mic U3B นะครับก็จะเป็นไมค์1อันพอร์ต Type C 1 อันแต่ว่าสายยาว 6 เมตรนะครับแต่ถ้าเป็น U3C นะครับจะมีไมค์2ตัวแล้วก็มี Type C ให้ 1 อันอันนี้เหมาะกับ พูด 2 คนนั่นเองนะครับก็จะมีความยาวสายก็ประมาณ 6 เมตรเหมือนกันนะครับ รอบๆกล่องก็จะมีประมาณนี้ด้านข้างด้านซ้ายก็จะเป็น บาร์โค้ดแล้วก็ serial number นะครับตัวของตัวเครื่องนะครับด้านหลัง ตัวนี้เป็น พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type-C นะครับเป็นแบบ Omnidirectional นะครับตัวนี้เป็น ตัวแทนจำหน่ายนะครับก็คือ Digital STM นะครับสามารถลงทะเบียนในการรับประกันสินค้า 1 ปีได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ถ้าเราแกะมานะครับ ด้านใน นะจะเป็นถุงให้ใบหนึ่งแบบนี้เราดึงออกมาเลยนะครับแล้วก็จะเจอ พวกคู่มือนะครับ ดูสิอันนี้เป็น warranty card นะครับอันนี้เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะสะดวกนะครับแต่ถ้าเราลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นี้แล้วตัวนี้ก็ไม่ต้องเขียนนะครับ แล้วก็ มี คู่มือนะครับของ เจ้าตัวนี้ Saramonic นั่นเองนะครับว่ารับเสียงเท่าไหร่มี bitrate เท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ของ Saramonic มาให้ด้วย นะครับ ที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับ มีถุงห่อนะเป็นถุงผ้า หยาบๆไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะครับ ด้านในมีอะไรบ้าง ด้านในมีแค่ ตัวไมค์นะครับ1อัน สายยาว 2 เมตรนะครับ ตัวสายรัดนะไว้รัดสายนะครับ เป็นแบบ ตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็มี อะแดปเตอร์ข้อต่อ 90 องศานะครับ แบบนี้ ไมค์ Saramonic Lavalier Mic U3A นี้เอาไว้ใช้กับ โทรศัพท์แล้วก็แท็บเล็ตที่เป็น USB Type-C เท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะไปใช้กับ อย่างอื่น เช่นพวกกล้องหรืออะไร เราต้องหาอะแดปเตอร์มา แปลง USB Type-C ไปเป็น 3.5 ที่เป็นแบบ TRS หรือ TRS อีกทีหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวเอาไปลองให้ดูว่าถ้าต่อกับมือถือแล้วก็ใช้การอัดหน้าจอผ่านแอปพลิเคชันที่มาจากตัวเครื่องเลย โดยที่ไม่ใช้แอปพลิเคชันข้างนอกนะครับ อย่างพวก Open Camera หรือ Camera Cinema File อะไรพวกนี้เสียงมันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
อันนี้ลองใช้กล้องหน้านะครับของโทรศัพท์ Huawei P20 นะครับในการ อัดคลิปตอนนี้อยู่นะครับ ลองดูซิว่า microphone ของโทรศัพท์ตอนนี้เสียงเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าตอนยังใช้ไมค์ของตัวกล้องกับตัวไมค์สายลาวาเลียแล้วเสียงจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ <coughs> เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ระยะห่างก็คือ1ช่วงแขนนะครับ ก็เสียงพูดประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นไมค์ Saramonic แล้วจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ตอนนี้ใช้ microphone Saramonic Lavalier Mic U3A แล้วนะครับ ตอนนี้ติดอยู่ที่ปกคอเสื้อตรงนี้นะครับ เสียงที่ได้ยินมันอาจจะรับเสียงแบบรอบๆนะครับ คือทุกอย่างที่อยู่รอบๆ มันจะรับเสียงมาหมดเลย เพราะไมค์ตัวนี้เป็นไมค์แบบ omnidirectional ครับ คือมันจะรับเสียงรอบข้างนะครับ คือยิ่งเสียงอยู่ใกล้มันก็จะได้ยินเสียงดังมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ปากและไมค์อยู่ห่างกันประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเสียง มันรอบๆนอกมันดังนะครับ มันก็จะได้ยินภายในไมค์ด้วยนะครับ ถ้าเราลองเงียบเสียงดูนะครับ มันก็จะมีเสียงที่อยู่ภายในห้องหรือรอบๆข้างอัดเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้มันไม่ได้เป็นไมค์แบบพวก shotgun ที่รับเสียงใกล้ๆเท่านั้นนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Lavalier Mic U3A ของ Saramonic นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาลองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ลาวาเลียนะครับของ Saramonic ตัวนี้หนีบเข้ากับปกเสื้อนะครับ โดยที่เอาตัว microphone เข้าไปอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดพัดลมดูนะครับว่า มันได้ยินเสียงพัดลมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้พัดลมอยู่ใกล้ๆอยู่ประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเบอร์ 1นะครับ ตอนนี้ เปิดแล้วพัดลมนะครับ ดูซิว่า ได้ยินเสียงของพัดลมเข้ามาหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้ห้องที่อยู่ด้านข้างนะครับ มีการเปิดเพลงนะครับ ก็ ตอนนี้คือได้ยินนะครับ คือหูผมได้ยิน แต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงไมค์จะได้ยินหรือเปล่าครับ ดูซิว่ามันรับเสียงเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเงียบเสียงให้ดู ได้ยินอะไรไหมนะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงพัดลมหรือเสียงเพลงที่อยู่ห้องข้างหรือเปล่า หรือว่าเสียงอะไรที่อยู่รอบๆนอกบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวทีนี้เรามาลองตัวข้อต่อ 90 องศาของตัว Saramonic U3A ที่มันแถมมาให้นะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองใช้กับตัวแท็บเล็ต Huawei Mate 11 ตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type-C นะครับ ผมเลยจะเอามาลองให้ดูนะครับ ตอนแรกเราก็เอา ไมค์กับข้อต่อมาเสียบเข้าด้วยกันก่อนนะครับ เสียบมันจะแน่นๆหน่อยนะครับ มันจะแน่นๆหน่อยช่วงแรกๆนะครับ แบบนี้ มันก็จะได้หัวประมาณนี้นะครับ <coughs> จากนั้นเราก็ไปเสียบ ตรงพอร์ตนะครับ ช่วงแรกๆมันจะแน่นนิดนึงนะครับ เสียบละประมาณนี้โอเค เดี๋ยวทีนี้ ลองดูซิว่า เสียงมันจะเข้าในแท็บเล็ตหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แอปพลิเคชันของตัวกล้องนะครับ ตัวแอปที่ติดตั้งมาจากเครื่องให้ดูเลยนะครับปึ๊บ แบบนี้ ทีนี้ ปรับไปวิดีโอนะครับ ทีนี้เรามาลอง test กัน
Test นะครับ test microphone Saramonic U3A นะครับ ที่ใช้ข้อต่ออะแดปเตอร์ 90 องศานะครับ ดูซิว่าเสียงเข้าหรือเปล่านั่นเองนะครับ ตอนนี้ไมค์หนีบปกคอเสื้ออยู่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เสียงคิดว่าน่าจะเข้านะครับ อันนี้ปัดไมค์ดูนะครับ เสียงคิดว่าน่าจะเข้าพอสมควรนะครับ เป็นยังไงบ้าง น่าจะเข้านะครับ เสียงไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับตัวของ Saramonic นะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ
ทีนี้เราพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัว Saramonic U3A ตัวนี้นะครับว่ามันมีข้อดียังไงข้อดีนะครับเป็น microphone แบบ plug and play ที่สามารถเสียบปุ๊บสามารถใช้งานได้เลยนะครับบนแอปพลิเคชันของตัวกล้องบนตัวเครื่องเลยนะครับเป็นแอปกล้องที่มาจากเครื่องเมื่อเปิดค่าโรงงานนะครับตัวนั้นสามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มหรือเสริมอย่างใดนะครับเพราะว่าบางทีบางไมค์เนี่ยมันต้องไปโหลดแอปพลิเคชันด้านนอกเข้ามาใช้งานถึงจะสามารถใช้ไมค์ของมันได้นั่นเองแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับคือเสียบไมค์เข้ากับกล้องปุ๊บเปิดแอปพลิเคชันของตัวกล้องได้เลยแล้วก็อัดวิดีโอได้เลยเหมือนอย่างตอนนี้ผมก็ใช้ แอปพลิเคชันของตัวกล้องนะครับที่มาจากมือถือของมันเองโดยตรงเลยไม่ต้องไปโหลดแอปนอกแต่อย่างใดนะในการอัดณตอนนี้นะครับมีสายยาว2เมตรถือว่าดีมากแล้วก็มีตัวเลือกสายยาวแบบ6เมตรด้วยก็ดีนะครับมีข้อต่อตัว90องศามาให้ด้วยอันนี้ลดปัญหาของการสายหักนะครับแต่ว่าไอตัว90องศานี้จะใช้ได้กับ
มือถือที่ไม่ต้องใส่เคสเท่านั้นนะครับ คือถ้าเราใส่เคสตัวไอ้90 องศานี้จะ ไม่สามารถเสียบได้นั่นเอง ต้องเสียบตัวไมค์เปล่าๆเท่านั้นนะครับ ข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับเสียงที่มันค่อนข้างรับเสียงรอบด้านไปหน่อยนะครับ แล้วก็เก็บเสียงค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับทำให้เราต้องโฟกัสเสียงหรือหาพื้นที่ในการพูดที่มันดีพอสมควรนะครับ ต้องเงียบนะครับ ไม่งั้นมันจะรับเสียงรอบๆนะครับ หรือว่าเราเปิดพัดลมหรือเปิด แอร์เสียงดังๆเนี่ยคือมันก็จะ รับเสียงพวกนั้นเข้ามาด้วยภายในตัวไมค์นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 1,050 บาท สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับ ตามตัวแทนจำหน่ายนะครับ อย่างผมซื้ออยู่ที่ I Love to Go นะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ ตัวนี้สามารถไปซื้อได้นะ มีพอร์ต Lightning ด้วยนะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่พอร์ต Type C เท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอร์ต Lightning ก็จะราคาสูงขึ้นไปกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ คนที่เรียนออนไลน์หรือสอนออนไลน์ตอนนี้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ ตัว Saramonic U3A นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ